เธอเคยบอกเองนี่ ว่าครอบครัวคือผู้กระทำที่แย่ที่สุด
นางเลวเอ้ยทำได้ยังไง
แม่ทำแบบนี้กับลูกตัวเองลงได้ยังไง ไม่มีทางที่คนตายจะเป็นคนส่งได้ใครส่งวะอีเวนเอ้ย
ขอทำงานกันได้แหวกแนวจังเลยนะ
นี่
ฉันน่ะเป็นแม่แกนะ สายเลือดนะมันตัดกันได้ที่ไหนล่ะ
จากนี้ไปฉันน่ะคือคนของพักยอนจินแล้วคุณมุนดงอึน <laughs> ไว้ตายฤดูใบไม้ผลินะ คนมอบหลักฐานคนตายไม่ฉันยอนจินไม่งั้นก็แก
พ่อคะหนูขอโทษ
โอ๊ยฉันขอโทษนะยอนจินฉันโยนชุดนั้น ฉันขอโทษนะยอนจินฉันโยนชุดนั้นทิ้งไปแล้วจริงๆฉันตะ นกร้อง
ฉันความอดทนต่ำเลยชอบให้ตอบเร็วๆ
มันเป็นเพราะใครกันล่ะคะก็เพราะคุณยายนั่นแหละค่ะต่อให้ฉันต้องดึงไว้หรือว่าโดดไปด้วยกันฉันก็ต้องช่วยคุณให้ได้
พี่ดงอึนไปไหนเหรอคะ
คงต้องทำให้เรือนจำวุ่นวายซะก่อนช่วยฉันนะดงอึน ดงอึนเข้าไปแล้วล่ะคะ
วันนี้เราไม่เปิดสำนักดึกมากแล้วด้วยคุณกลับไปเถอะ
ขอบคุณที่ทำให้หนูมีความหวังนะคะคุณ